สวัสดีครับผม ครับวันนี้ครับช่องเขยบ้านนาฟาร์มคิดฮอดครับผม พาพี่น้องครับ เข้ามาอยู่ใน สวนมันสำปะหลังครับผม แต่ว่า บ่ได้มาเบิ่งมันครับมื้อนี้ มื้อนี้เขยบ้านนาพา นี่ครับ มาเตรียมหลุมครับผมปลูก ลำไยคิดตั้นครับผม ครับเป็น ลำไยเป็นผลไม้ กินทุเรียนครับ เป็นลำไยกินทุเรียนครับเป็น ผลไม้ทางภาคใต้เพิ่นครับผม ครับสั่งต้นพันธุ์นะครับ ขึ้นมาปลูก แถวภาคอีสานครับผม พิกัดครับ กุดจับ สร้างก่อเมืองธนะครับอุดรธานี ครับอำเภอกุดจับครับอุดรธานีครับผม นะครับวันนี้ผมก็ นะครับให้ จัง ได้งานเพิ่นมา ขุดหลุมให้ครับผมแต่ว่า เตรียมการคือผม มาส่งเองครับมาส่งดินเองครับผม ครับ หลุมตรงนี้ผมขุดลงไป หนึ่งเมตรครับผมหลุมเมตรหนึ่งครับ กว้างกับบ่ได้ฟิกครับผมกว้างก็คือ เอาที่เฮาขุดง่ายครับ ถ้าคร่าวๆประมาณ ปากหลุมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าสิบครับผม นี่ครับ ก็ลงพื้นด้วย ฟางปุ๋ยครับเป็นขี้ไก่แกบครับข้างล่างเป็นขี้ไก่แกบ แล้วก็ผสมกับดินนิดหน่อยครับแต่ว่า มีจากนั้นก็มีเนี่ยครับผมใส่ หินกรวดครับผมเป็นหินผสมปูนเฮาเนี่ยครับ ผสมกับดินครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายครับพี่น้อง ครับเป็นดินทรายครับ ผมก็เลยต้อง ผสมหินลงไปครับผมเพื่อ บ่ให้ดินมันแกบแห้งครับบ่ให้ดินมันแน่นแห้งครับ เพิ่มช่องว่างในดินครับผม นะครับ ผสมดินลงไปครับผสมหินลงไปครับผม นะครับผสมไปแบบนี้เลย แล้วก็ ใส่เป็นท่อ พี วี ซี ครับผม พี วี ซี ตัวนี้ผม มันเป็นท่อนิ้วหนึ่งครับเป็นท่อเก่าครับจริงๆผมต้องใส่เส้นใหญ่กว่านี้ครับผมแต่ว่าผม เอา ท่อเก่าครับเอาท่อเก่ามา ใส่ นะครับเพื่อประหยัดต้นทุนครับผม นะครับท่อนิ้วหนึ่งครับผมจริงๆต้องใส่ประมาณนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วครับ แล้วก็กรอกหินลงไปในท่อครับพี่น้อง เพื่อ ให้น้ำลงไปข้างล่างครับไม่ให้มัน อยู่แค่หน้าดินครับผมให้มันเพิ่มความชุ่มชื้นในดิน ที่อยู่ข้างล่างครับผม อุดดินครับ สีมีมือน้อยครับ หายใจก็บ่ค่อยยิ้มปานใด ครับผม เนี่ยครับผมก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ พาพี่น้องเบิ่งนำกันครับผมมันสิได้ผลบ่ครับสำหรับ ผลไม้ภาคใต้ครับเอามาปลูก ภาคอีสานครับผมอุดรธานีครับ ครับผมขออนุญาต วางกล้องจักหน่อยครับโทรศัพท์ครับ ว่าผม มาเฮ็ดผู้เดียวครับผม โอเคครับก็สิกูกูกักจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่า บ่มีผมมาจับกล้องให้ครับ อ่าโอเคครับผม ผมกบดินก่อนครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม หลังจากที่ ผม กลบดินลงไปในหลุมครับกับประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ อ่าผมลืมบอกไปครับผมก้นบ่อครับก้นหลุมข้างล่างครับก้นหลุมข้างล่างผม ใส่ปูนขาวรองไว้ครับผมใส่ปูนขาว ประมาณสามขีดครับพี่น้อง รองไว้ก้นหลุมครับ ก้นลึกๆครับก้นหลุมเลยครับก่อนที่สิวางหินลงไปครับ หลังจากนั้นก็ กรอกหินลงไปครับผม นะครับกรอกหินลงไปในท่อครับ ท่อมันก็สีน้อยๆน้อยพี่น้องเพราะว่าเป็นท่อนิ้วครับ มันนี่ก็ไฟแดดครับพี่น้องแต่ว่า อากาศเอาๆครับมีลมผิวๆแต่เอาครับผม พยากรณ์เพิ่นว่า ฝนสิตกครับ แต่ แต่เงียบๆอยู่ครับผม กรอกลงไปจนเต็มครับพี่น้อง เหตุผลที่เราใส่หินก็คือ ให้น้ำมันซึมลงไปข้างล่างได้ง่ายๆครับแล้วก็ เป็นหยังคือต้องเอาหินคลุกกับดินครับ เพื่อ บ่ให้ดินมันแน่นครับผม ให้ออกซิเจนเข้าไป หาระบบรากได้ง่ายครับ แล้วก็มันได้ให้ ต้นไม้ของเราใหญ่เร็วครับผม คร่าวๆครับประมาณนี้ครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม ครับผมเฮ็ดแบบนี้ทุกหลุมเลยครับ ทุกหลุมครับสั่งมาสั่งต้นต้นพันธุ์มาท่อนพันธุ์มา เออ สามสิบต้นครับผม เดี๋ยวตอนปลูก มาเบิ่งกันครับผมว่า มันสิเป็นจั่งใดครับผมมันสิใหญ่หรือว่ามันสิ คือทางภาคใต้เพิ่นบ่ครับ ครับ ในป่ามันครับผม คร่าวๆกับประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับการ เตรียมหลุมปลูก ลำไยคิดตัน ลำไยกินทุเรียนครับผม พิกัดฟาร์มฮักฟาร์มคิดฮอดครับผมกุดจับอุดรธานีสวัสดีครับผม